พอหลังจากได้เข้าฟังได้เข้าคอร์สแล้วมีอะไรที่คิดว่าจะเอากลับไปใช้ในชีวิตเราได้บ้างไหม
โอ้
<chuckles>
ได้ทุกข้อเลยค่ะ แต่ว่า อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะทำได้ไม่แต่ละข้ออาจจะไม่ 100% แต่คิดว่าสามารถนำไปปรับใช้ ทีละข้อเรื่อยๆได้ค่ะ
พอบอกว่ามีหลายข้อเนี่ยคนที่อยู่ทางบ้านก็จะแบบว่า ก็มีหลายข้อมีอะไรบ้างอันนี้ซึ่งเราคงต้องแบบว่าไม่สามารถบอกทุกข้อได้แต่มีอะไรที่มันติดหัวเราที่รู้สึกว่าอันเนี้ย
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง <chuckles> โอ้
โดนหรือจะเอาไปใช้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนใจมากใช่ไหมคะ ตะกร้า4ใบเลยค่ะ
<chuckles>
อันดับ1ค่ะตะกร้าอันดับ1ขอรูปตะกร้าเลยนะคะ
<laughs>
ตะกร้าอันดับ1นะคะ อกุศลค่ะซึ่งปกติแล้วคนเรามักจะมีความคิดอกุศลเข้ามา ในหัวอยู่แบบ จะบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ได้ที่อาจจะชอบเสพติดอะไรที่เป็นด้านลบด้านอกุศลนี่ข้อ1เลยตะกร้าอัน1เลยอันแรก ซึ่งตะกร้าอันแรกเนี่ยก็จะก่อให้เกิดพลังงานที่เขาเรียกพลังงานด้านลบพลังงานที่ไม่ดีนะคะก็คิดว่าแต่ส่วนตัวเนี่ยพยายามกำจัดด้านนี้อยู่เอาไปตะกร้าอันที่2ค่ะตะกร้าที่2ค่ะ ตะกร้าอันที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องกุศล เรื่องกุศลก็คือการคิดแต่ถึงสิ่งดีๆเรื่องดีๆความที่เราเข้าใจโลกเข้าใจคนคือบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เป็น เราอาจจะไม่เข้าใจเขาเราอาจจะเผลอแบบเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะแต่กลายเป็นเฮ้ยเราเข้าใจเขาถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นแต่เราเข้าใจอ๋อคงเป็นแบบนี้แหละ มันเหมือนพลังงานมันเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะนี่กับตะกร้าที่2ตะกร้าที่3ค่ะอยู่กับปัจจุบันขณะนี่ค่ะกำลังพูดคุยอยู่ อยู่กับปัจจุบันขณะก็จะช่วยให้ความคิดเหมือนแบบไม่ฟุ้งใช่ไหมคะ แล้วก็ตะกร้าที่4ค่ะตะกร้าที่4จิตว่างค่ะอันนี้อาจจะ ยังไม่สามารถแบบเข้าใจได้ ลึกซึ้งแต่คิดว่าเข้าใจประมาณหนึ่งนะคะใน
เดี๋ยวมันก็มีช่วงที่เราจิตว่างใช่ไหมที่คุณพศินบอก
หลับ
นอน <chuckles> ช่วงนอน
หลับค่ะ ช่วงหลับ
<chuckles> แต่นั้นเราอาจจะแบบละไปในส่วนที่เข้าใจแต่ว่านอกจากนั้นมันก็มีเรื่องของอะไรนะการทำสมาธิอะไรที่เราก็มาได้ในคอร์สนี้กันอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ